สวัสดีครับ เนื่องด้วยในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันมะเร็งโลกนี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับ 1 ในเพศชาย แล้วก็เป็นอันดับ 2 ในเพศหญิง นั่นก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ อาการของโรคก็จะมีทั้งอาการที่เกิดจากตัวก้อนมะเร็งเอง แล้วก็อาการที่เกิดจากความผิดปกติในร่างกาย โดยเฉพาะเกี่ยวกับลักษณะของก้อนอุจจาระ แล้วก็การลักษณะการขับถ่ายอุจจาระที่เปลี่ยนแปลงไปจากปกติ ความเสี่ยงหรือพฤติกรรมใดที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งลำไส้ใหญ่อยู่บ้าง ได้แก่อาหารบางชนิด เช่นอาหารไขมันสูง บริโภคเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงในปริมาณสูง หรือการปรุงอาหารด้วยอุณหภูมิสูงมากๆ เช่นการปิ้งย่างจนไม่เกรียม หรือการทานผักผลไม้ที่น้อยเกินไปนะครับ หรือการไม่ออกกำลังกาย อันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เช่นกัน ซึ่งการดูแลคนกลุ่มนี้เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งเนี่ยก็จะทำได้โดยการตรวจทางการแพทย์ที่มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าการตรวจคัดกรอง ถ้าใครที่รับทราบข้อมูลเหล่านี้แล้ว พบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็น่าจะได้รับการตรวจคัดกรอง หรือเข้าไปปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจที่เหมาะสมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ